เพราะว่า อ่า <coughs> ต่อ อืม ต่อ ต่อยามนี้นะ ช่วง ช่วง เอ่อ ช่วงนี้ แล้วก็อาจจะเดือนสองเดือน อาจจะ อาจจะ อาจจะนะ อาจจะซื่อๆน่ะนะ อืม หั่นละ แต่ยังบ่ บ่ได้ให้คำตอบ เอ่อ สิปะทะ อัน เอฟ ซี หรือแฟนคลับดอก อันถามมาน่ะนะ อืม ถามมา ถามมาซุมื้อนั่นแหละ ผู้ลางคนนั่นเด้อ เออ คนไทยนำกันน่ะนะ ดื้อ คือดื้อ คือดื้อหมายความว่า <laughs> คันหน้าด้านหน้าทน อืม อันนี้ คือหมายความว่า ตื้อแล้วตื้ออีกเด้อ คนไทยก็เด้ อืม อีสานฮู้อยู่ อ่า ซุม ซุมวินมอเตอร์ไซค์นั่นล่ะ อืม ผู้ลางคนน่ะ ผู้ลางคนนั่นตื้อ ตื้ออีสานน่ะ สิมาจีบเฮ็ดหยัง เอ่อ อี อีหลี อีสาน อีสานเว้าอีหลี คันอีสานอยากมีนะ บ่ต้องจีบ คัน คันถามเฮามาน่ะนะ คันอยากมีน่ะ อีสานมีโลด เออ บัดนี้ คันสิจีบอีสานเด้อ อืม อีสาน อ่า มัน คือมัน มันโดดแล้วนะ เฮาบอกว่าบ่อยาก บ่ต้องให้จีบ บัดเนี้ย บัดนี้มื้อคืนมาก็ส่งข้อความอิหยังสิปะทะน่ะนะ อืม <laughs> บัดนี้อีสานก็จะเว้าคลิปนี้ออกไปเด้อ บัดนี้ก็ ก็คือว่า คันเจ้าสิเบิ่งข่อยดูแลข่อยน่ะ ข่อยเป็นคนที่ใช้เงินหลายเด้ เจ้าขับวินมอเตอร์ไซค์ซื่อๆ เจ้าบ่สามารถที่จะ อ่า เลี้ยงดูข่อยได้เด้อ อืม คันว่า เออ อ้ายจีบจั่งซั้นจั่งซี้เด้อ เออ เอ่อ มีสวนทุรงทุเรียนน่ะนะ มาวิน วินมอเตอร์ไซค์ซื่อๆนะนะ เอ่อ ชีวิตอีสานน่ะนะ อืม เห็นอีสานว่าอยากไปทำไร่ทำนา สิชวนอีสานไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนา อั่น อยู่นำน่ะนะ เออ ซุม เอ่อ วินมอเตอร์ไซค์น่ะนะ อืม อีสานบ่ได้ บ่ได้คิดอยากมีผัวชาวนาเด้ อืม ไม่อยากจะมีผัวชาวไร่ชาวนา เพราะว่าการอีสานไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนี่ย หมายความว่าไปทำเพื่อที่จะ อ่า เป็นผักสวนครัวกินซื่อๆ บ่ได้รับจ้างขายหรือว่ารับจ้างมื้อละสองร้อยสามร้อย อ่า เพราะว่าอีสานนั้นมีคนเลี้ยงดูแล้ว อืม มีคนเลี้ยงดูแล้ว แล้วก็มีผัวแล้ว เออ หั่นละ กับก็คือว่าคันเจ้าสิมาจีบอันอีสานนั่นซุมื้อนั่นก็คือเฮ็ดใจเด้อ เพราะว่าการที่เจ้าขับมอเตอร์ไซค์นั่น เจ้าก็เมื่อยพอแฮงแล้ว เจ้าสิมีเวลามาอั่น <coughs> อิหยังข่อยบ่ อืม หั่นละ หนึ่ง ก็สิบอกตรงๆเด้อ ฉันเป็นคนที่สะอาดสะอ้านเด้ สะอาดสะอ้าน แล้วก็เป็นคนที่ใช้เงินเยอะ ใช้เงินเยอะแต่ละเดือนน่ะเด้อ เลี้ยงอีสันบ่ได้ดอก อ่า กลับไปเลี้ยงหาคนอัน เอาคนที่ไม่ต้องมาใช้เงินเยอะเหมือนอีสันน่ะนะอืม แต่ละเดือนอีสันใช้เงินหลายก็บ่อยากให้มาจีบ บ่อยากให้ส่งมาตื้อน่ะนะอืมสิมีสิปะทะ สิขายทุกอย่างยกให้น้องอีสันบ่ได้ปรารถนาสิเอาของเจ้ามาเป็นของข้อย อีหยังจักอย่างดอกเออ <coughs> อีสันบ่ได้บ่ได้เห็นแก่เงิน ขนาดนั้นถึงอีสันนั่น สิปะทะน่ะอีสันก็มีมีเงินเลี้ยงตัวเองไปจนตลอดชีวิตอยู่แล้วก็ คือบ่จำเป็นต้องไปเล่นหาผัวน่ะนะอืมแล้วก็บ่จำเป็นต้องที่ว่า จีบอ้ายจั่งซี้จั่งซี้แล้วเอ่อสิเอาเท่าใดกลับเมืองไทยสิพาไปเบิ่งสวนทุเรียนน่ะนะ <laughs> โอ๊ยข้อยรู้ใจเจ้าอยู่สิพาข้อยไปข่มขืนนั่นติอืม ฉันบ่ได้ใจง่ายไปกับเอ่อผู้ใดง่ายๆเด้ออืม อีสันมีมีครอบครัวแล้ว อีหลีเขาถามมาแล้วอีสันก็อยากเว้าไปเลยว่า อีสันมีครอบครัวแล้วแล้วก็มีลูกแล้วมีหลานแล้วอืมนั่นล่ะเพียงแต่ว่าอีสันยังบ่เปิดเป็นตัวเป็นตนซื่อๆเออเพราะว่า มันมีแล้วเออนอนนำกันซุมื้อนั่นล่ะ <laughs> นอนนำกันซุมื้อนั่นแหละ คันคันคันสิส่งหยังมาตื้อๆนั่นน่ะก็บ่ต้องส่งมาอืมผัวมันก็อ่าน ผัวมันอ่านทุกข้อความเด้อไอ้วินมอเตอร์ไซค์ <laughs> เออจะส่งอิหยังมานั่นน่ะอืมเอาอีหลีเพราะว่าอีสันมีมีครอบครัวแล้วเออ ก็เลยว่า ห่าลางเทื่อนั่นส่งมาหาอีสันน่ะแปดข้อความส่งมื้อเช้าน้องกินข้าวหรือยังบ่ เอ่อรุ่นลูกรุ่นลูกอีสันเด้ออันอันส่งมานั่นน่ะรุ่นลูกรุ่นน้องอืมเพราะอีสันนั่นเฒ่าแล้ว อย่ามาตั๋วอ้ายเถาะพุ่นน่ะเออเจ้าของนั่นน่ะยังเป็นรุ่นน้องอยู่อันอีสันบ่ได้ตั๋ว ก็คือมีมีลูกสิสามสิบเอ็ดแล้วสิมาตั๋วหาสแต็กหยังเออ หั่นละแต่ว่าบ่ อย่ามาตื้ออันอันเว้าง่ายๆอีสันอีสันบ่ได้ว่าบ่ได้ว่าอันผู้ชายหลายๆคนเด้อ บ่มีแต่วินมอเตอร์ไซค์เด้ออันคนไทยก็ได้อืมคนไทยก็ได้อัน เอาชีวิตของเจ้าให้มันรอดน่ะนะ <laughs> แล้วก็เก็บเงินไปหาแต่งเอาผู้สาวใหม่ จั่งอยู่นำกัน คันสิมาเอาข้อยนั่นมันเบิดหลายเดะก็สิกลับเมืองไทยนั่น ไปเที่ยหนึ่งน่ะมันสี่ห้าแสนพู้นเดะตั๋วเครื่องบินนำสิปาถะนำห่าลางเทื่อไหนจะต่อวีซาไหนจะเอ่ออาหารการกินแล้วก็ อีสานเป็นคนใช้เงินหลายเดะบัดเนี่ยอืมไปแต่ละเทื่อนั่นบ่ต่ำกว่าห้าแสนเด้อ เออใช้เล่นๆหรือว่าใช้ ด้วยสิปาถะน่ะนะอืมแล้วเจ้าสิหาเงินเลี้ยงอีสานได้บ่เดือนละสี่ห้าแสนเดะอืม เพราะว่าฉะนั้นแล้วอั่นบ่ต้องตื้ออีสานดอกคันสิไปขายสวนทุเรียนนั่นมันสิได้จักล้านยามโควิดนั่นน่ะอืม เพราะว่าเก็บหรือก็ไปขายขายแล้วก็ไปสร้างฐานะกับผู้สาวงามๆอยู่เมืองไทยพู้นน่ะ เพราะว่าอีสานเป็นคนที่บ่ปรารถนา แล้วอีสันก็เห็นแล้วเอออีสันเห็นเจ้าแล้วแต่มันรุ่นน้องรุ่นน้องรุ่นลูกอีหลีอีหลอน่ะอีสันบ่เอาบ่เอาผู้ชายไทยเอออีสันบอกตรงๆเลยบ่เอาผู้ชายไทยมาเฮ็ดผัวอีหลีเพราะหยังก็คือว่าหนึ่งอีสันน่ะมีผัวแล้วเออหั่นล่ะมีผัวแล้วอยู่นอร์เวย์ก็มีผัวแล้ว <laughs> คันไปเมืองไทยผัวก็สิไปนำบัดเนี่ยเจ้าสิมายุ่งอิหยังข้างขอกน่ะมันมันมันส่งข้อความมาหาซุมื้อเด้อบัดเนี่ยมันส่งมานั่นนั่นสิสี่เดือนแล้วเด้มันส่งมาหาลางเทื่อน่ะนะอีสันรับบ่ได้ก็คือว่าอย่างมื้อคืนเนี่ยนะอืมส่งส่งมาบัดเนี่ยเออหั่นล่ะก็ก็เซาส่งเด้อเพราะว่าข้อยมีมีผัวแล้วนะอ่าพี่มีมีผัวแล้วนอนกอดผัวซุคืนนั่นล่ะบัดเนี่ยมันปิงมาเนี่ยมันสิจับมือถืออันอีสานน่ะไปอ่านเด้บัดเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วอั่นอย่าไปอย่าไปเฮ็ดให้ป้าอันผิดกับผัวเด้อ <laughs> เออเว้าอีหลีอืมหมายความว่าไม่ไม่ต้องทำให้อ่าป้าเนี่ยนะเดือดร้อนกับอ่าผัวบ่แม่นสามีดอกมันคนเราอยู่เมืองนอกนะถ้าไม่มีทะเบียนสมรสนั่นคือไม่ใช่สามีเป็นแค่กิ๊กชู้ทางใจจังซี่นะคือคือผัวแหละแต่ว่ามันบ่เป็นผัวตกแต่งเป็นผัวรู้ว่าอยู่ด้วยกันประมาณนั้นช่วยเหลือกันประมาณนี้อืมนั่นล่ะแต่ว่าเอ่อคือให้คืออยากให้เซาส่งมานะหาลางเทื่อเอ็กซันส่งรูปมาโซอกอันอิหยังข้างขอกนะมันบ่ถูกสเปคบ่ถูกสเปคข้อยดอกเออไม่ถูกสเปคป้านะอืมเพราะว่าอันไปหาเอาเอาใหม่เพราะที่จริงเราบ่อยากเว้าบ่อยากเว้าบ่อยากเว้าเพราะว่ามันมันมันส่งมาบ่อยน่ะบ่อยหาลางเทื่อนั่นมันมันคาใจเด้อืมถึงฉันที่จะเอ่อเปิดนมแหน่จักเล็กจักน้อยนี่มันเป็นงานมันเป็นงานไม่ได้บ่ได้เปิดนมหาผัวเด้อืมมันเป็นงานแบบถ่ายแบบนำแล้วก็มาเว้าให้มันสิประทานน่ะนะบ่แล้วก็คันเอาผัวน่ะบ่เอาผู้ชายไทยอีสันบอกแล้วบ่อยากไปเลี้ยงผัวเด้แล้วก็บ่อยากให้ผัวมาหาเลี้ยงเพราะหยังเงินมันไม่พอที่จะมาเลี้ยงฉันเพราะว่าฉันเป็นคนที่ใช้เงินเยอะแล้วฉันก็มีคนเลี้ยงอยู่แล้วมีคนรับเลี้ยงอยู่แล้วนะนะเออก็อีสันบ่อยากทะเลาะกันกับคนที่มารับรับเลี้ยงรับเกียรับเอ่อ <laughs> บ่แม่นหมาเด้ <laughs> หมายความว่าเออมาดูแลน่ะนะคือบ่อยากคิดกับเขาแล้วก็บ่อยากให้เขามาเข้าใจผิดว่าเธอกับฉันมีอะไรกันเป็นแฟนจังซี่นะอืมหาเรื่องเดิมมันถามน่ะนะผัวน่ะนะผัวนอกทะเบียนสมรสมันถาม มีผัวมีกิ๊กมีจั่งซี้จั่งซี้น่ะบ่อยากรายงานมันพี่น้องเออ ห่าลางเทื่ออยากนอนนำนอนนำกันแซ่บๆนั่นน่ะ นอนนำกันแซ่บๆพู้นน่ะ <laughs> น้ำลายปากมันแห้งซื่อๆเนี่ยคันเว้าแล้วมันมันอยากใส่อารมณ์น่ะนะ ปิ๊งปิ๊งปิ๊งเที่ยเดียวน่ะก็บ่ว่าเดะพี่น้อง คันปิ๊ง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 ส่งหัวใจมารัวๆนะจะสิส่งมาเพื่อหยังอั่นกะได้แม่ก็บอกว่ามื้อคืนน่ะนะคันสิคงมาขอเพลงก็ขอยามมื้อเว็น แล้วก็ช่วงเที่ยงฮอดหกโมงแลงน่ะก็นับเวลาเถอะแหม อย่าให้มันเลยช่วงหกโมงแลงไปฮอดอ่า เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามน่ะอีสันนั่นนอนจวดๆๆๆนำผัวอยู่บัดเนี่ยเออข้อความมันสมาปิ๊งปิ๊งปิ๊งเด้บัดเนี่ยอืม ห่าลางเทื่อมันมันบ่อยากผิดกัน แล้วก็อยากให้อั่นซุมวินมอเตอร์ไซค์น่ะนะผู้ลางคนเด้อีสานบ่เหมาเบิด ผู้ลางคนมันตื้อน่ะตื้อมาสี่เดือนแล้วนะอืม หั้นล่ะ บ่ เซาส่งเด้ออืมให้ให้เป็น เอฟ ซี หรือเป็นแฟนคลับแบบว่า รักกันคือพี่คือน้องเออหั้นล่ะรักกันคือพี่คือน้องแล้วอีสานก็จะรักเหมือนลูกน่ะนะเหมือนลูกเหมือนเอ่อ เอฟ ซี ทั่วไปน่ะมันเป็นหยังอีสานบล็อกคันบล็อกแล้วไปเปิดเฟซใหม่บัดเบิ่งหน้ามันก็ผู้เก่าเด้อบัดน่ะ เว้าอันนั้นอันนี้คันเราบ่เว้าแล้วก็ส่งมาจำอ้ายได้ไหมพู้น <laughs> โอ๊ดอ่ารุ่นลูกน่ะนะจำอ้ายได้ไหมพู้นน่ะเศร้าเพราะว่าอ่ามีผัวแล้ว ผัวนอนกอดซุคืนน่ะนะบัดนี้มันปิงมันปิดอีสานจำเป็นต้องเปิดเสียงเพราะหยังเกิดไฟมงไฟไหม้เกิด อ่าสิปะทะมาเด้อบัดเนี่ยมันมันอั่นเขาโทรมาบอกเออเกิดไฟไหม้เกิดสิปะทะต้องรีบเอ่อวิ่งออกจากบ้านจั่งซี้น่ะบัดนี้ข้อความนะผู้อื่นก็บ่ได้กวนอีสานกะโดกกะเดี้ยเด้บัดเนี่ยเอ่อซุม ซุมหึนทั้งหลายน่ะนะอืมรู้จักช่วยเหลือตัวเอง เออรู้จักช่วยเหลือตัวเองทำแหม คันมักนมก็ไปเปิดนมแล้วก็ช่วยเหลือเจ้าของน่ะนะอย่าอย่ามาเฮ็ดให้ อ่าผู้อื่นเดือดร้อนอืม หั้นล่ะ หาลางเทื่ออีสานบ่มีผัวอีสานยังช่วยเหลือเจ้าของน่ะรู้จักเฮ็ดเป็นบ่เกิดมาเป็นผู้ชายอกสามศอกน่ะคือเฮ็ดหยังบ่เป็นเออสิพึ่งแต่ผู้อื่นได้ตลอดเวลาเด้อบัดเนี่ย อีสานเขียนไปแล้วเด้ว่าอย่าส่งข้อความมาเด้อ อันย้านผัวว่า ก็ยังคือเก่าเด้บัดนี้คันส่งมาก็ส่งมายามมื้อคืนมันกอดอยู่เด้บัดเนี่ยคันสิส่งมามื้อเว็นมันก็บ่อยู่บ้านจั่งซี้คันสิโทรไปด่า <laughs> โทรไปด่ามันก็บ่ส่งมาเด้บัดนี้ปิดเฟซพู้นน่ะเออเวลาเพิ่นหลับเด้บัดเนี่ยอืม บัดนี้เวลาเฮานอนเป็นเป็นเวลากลางวัน วิ่งวินมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวนะเบื่อหน่ายช่วงบ่มีลูกค้าน่ะโทรมาหาเฮามื้อคืนเด้บัดเนี่ย อด <laughs> เออ มันมันเป็นจั่งซี้บัดอีสานถึงอยากจะคุยตรงนี้ให้มันจบอ่าคลิปนี้ให้มันจบแล้วก็ฟังแล้วก็ให้มันจบ อีหลี อ่าเราเป็นคนไทยด้วยกันอ่าคันเฮาบ่มักนะอย่าอย่ามาตื้อ อย่ามาตื้ออย่ามากวนอย่ามาสิปะทะนะดอก แต่ บอกตรงๆเลยว่า <coughs> ผู้ชายไทยน่ะมันบ่เก่งคือฝรั่งเว้าอีหลี มันไม่เก่งคือฝรั่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เงินมันก็น้อย ของมันก็น้อย <laughs> เออเว้าอีหลีเลยเว้าอีหลีใส่เลย มันบ่เก่งน่ะนะหั่นล่ะอีฉันชอบอ่าชอบเก่งๆอืมใหญ่ๆยาวๆน่ะมีคือเขาบ่คันบ่มีแล้วถอนใจอืมหั่นแหละ <laughs> เว้าอีหลีน่ะแหมเว้าเว้าเฮ็ดให้ขึ้นน่ะนะหั่นล่ะเว้าเป็นหยังบ่มักคันมักก็เป็นหมู่เป็นพวกกันซื่อๆอืมหั่นล่ะคันเอ่อยังตื้อคือเก่าอีสันน่ะจะบล็อกบล็อกแล้วก็หาลางเทื่อนั่นไปเอ่อเอาหน้าผู้หญิงมาเด้เออเปลี่ยนเฟซแล้วเอาหน้าผู้หญิงมาใส่สิเป็นหมู่กันน่ะนะเอาผู้นั้นไปเป็นหมู่หมู่ผู้นี้แล้วก็มาอ่ายืมหมู่ลูกหลานมาเฮ็ดหน้าจั่งซี้นะอืมอย่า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 ไปมาเสียเวลาน่ะนะฮู้อยู่ว่ามีสวนทุรงทุเรียนก็ขายซะแล้วก็ไปหาแต่งเมียแล้วเจ้าก็สิได้มีความสุขกับลูกกับเต้ามีสิปะถาไปโลดบ่ต้องมารออั่นอีสันนั่นน่ะอืมอีสันเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วแล้วมันเหลืออดมื้อนี้เหลืออดเพราะหยังคันยามส่งน่ะมัน <laughs> บัดผัวเข้าบ้านน่ะมันส่งปึ้งปึ้งปึ้งมันคือมันมีตาไทยได้ไหมอืมบัดนี้ก็เออมันหยังกระดกกระเดี้ยอีสันบ่อยากตัวมันเด้บางทีต้องบอกว่าญาติพี่น้องส่งข้อความมาบัดนี้ส่งมันมีหัวใจเด้ญาติพี่น้องมันคือมีหัวใจตลอดทุกข้อความจังซี่นะหั่นล่ะคืออีสันน่ะผิดกันบัดเนี้ยผิดกับผัวเด้มืออ่ามื้อนี้นะอืมอีสันน่ะผิดกับผัวอยากให้เซาส่งเออเซาส่งหั่นล่ะคันเซาส่งแล้วอีสันก็สิบ่ได้ทะเลาะกันอืมอีหลี <laughs> บอกส่ำนี้นั่นบ่ได้อีสันบ่ได้ว่าอิหยังเดะแค่ว่าเตือนเตือนแบบว่าอันคันคันเฮามีผัวแล้วจั่งซี้อย่ามากวนอันลูกเมียชาวบ้านน่ะนะอืมอย่ามากวนเพราะว่าเขาเขาเขาก็มีผัวนั่นน่ะอีสันก็บ่อยากให้ผัวคิดลึกๆน่ะนะหั่นล่ะเพราะว่าผัวช่วยเหลือช่วยเหลือเงินช่วยเหลือทองช่วยเหลือสิปะถะอยู่บัดนี้อันกิ๊กอันเว้าอ้ายฮักเจ้าเด้ออันอ้ายเป็นอนาคตนะแล้วอีสันก็บ่ได้ว่าสิเลือกแล้วบัดผัวปัจจุบันเนี่ยบัดนี้เขาเลี้ยงเราเขาช่วยเหลือเราเขาให้เงินให้ทองสิปะทะซุมื้อแล้วแล้วอีสันจะไปเอาอนาคตมาแบบว่ามันบ่มีจุดหมายปลายทางน่ะนะอีสันบ่เอาบัดเนี้ยก็คือว่าอย่ามาฝันส่งมาบอกว่า <coughs> อ้ายฮักโตลืมบ่ได้ผู้หญิงในโลกนี้มีแต่เธอคนเดียวที่ทำให้อ้ายมีความสุขที่สุดในโลกพู้นน่ะโอ๊ด <laughs> เออขี้เดียดเด้อืมมันไม่มีฉันอยู่คนหนึ่งน่ะผู้หญิงอ่ะเป็นล้านๆที่ยังมีให้ความสุขกับเจ้าสิปะทะอันหลายๆนั่นนะอืม อย่าคิดนะว่าจะได้ฉันไปครอบครองแล้วสิมีความสุขนั่นน่ะ อืม อีสันนั่นเป็นคนที่บงการเด้ ผัวเราอยู่ใต้อำนาจเด้ ผัวอยู่ใต้อำนาจซุมื้อนี่นะ เออ สิปะทะ คันอีสันอยากได้หยัง มึงต้องหาให้กู มึงบ่หาให้กู มึงก็เลิกกับกู ว่าสิเอาอีสันไปเฮ็ดเพื่ออิหยัง เออ หั่นละ ถ้าไม่ยอมก็คือว่าจบ อืม เพราะฉะนั้นแล้วไปหาเอาคนที่ว่านิสัยคือกัน ยอมสิบ่ต้องมารัก มาทุกอกทุกใจ หั่นละ อีสันเป็นคนที่เว้าแล้วเคลียร์คลิปนี้ให้มันจบ แล้วก็เปิดฟังให้มันจบแน่ อย่าไปฟังแต่ อ่า เริ่มต้นหลาย ฟังไปให้มันเบิดคลิปแน่ อืม หั่นละ อีสันเว้าออกมาคลิปนี้มัน มันเป็นแบบเตือนสติอันซุมเจ้าน่ะนะ มัน มันกำลังละลาน อืม กำลังคุก คุกคามน่ะนะ กำลังคุกคามแบบว่า อ่า นี่ละ อืม คันมื้อหนึ่งอีสันไปเปิดเฟซใหม่เด้ ซุมเจ้าก็สิบ่เห็นอีสันเด้บัดเนี่ย อืม เพราะฉะ เพราะฉะนั้นแล้วก็คือให้เบิ่งไป แล้วก็บ่ต้องส่งอีหยังมา อืม คันส่งก็ขอเพลงน่ะบ่ว่า เป็นยังไงสบายดีไหมก็บ่ว่า แต่อย่ามาส่งหัวใจ อ้ายฮักเจ้าหลายเด้อ จั่งซี้นะ อืม มันบ่ได้ เข้าใจบ่ เทียบเท่าแล้วมัน มัน มันเฮ็ดให้ คันฮักกันอีหลีน่ะ อย่า อย่าทำให้อีสันต้องเครียดซีเรียส อืม เพราะว่ามีปัญหาเนี่ยมันทะเลาะกับผัวแล้วมันเครียด มันซีเรียส หลายอย่างน่ะนะ อืม หั่นล่ะ บ่อยากให้ผัวเจ็บช้ำน้ำใจ อืม เกิดมื้อหนึ่งเว้าไปอันสิปะทะเนี่ยบัด โอ๊ต เอารูปอีสันไปใส่อันรูปเจ้าของพู้นน่ะ มือถือน่ะ โปรไฟล์อันอิหยังสิปะทะน่ะ บ่ อีส อัน อีสันบ่ได้ บ่ได้เป็นหยังกับชายไทยเบิดทุกคนเนี่ย บ่เลยเด้อ อืม ในคลิปนี้เด้อ แต่ผู้ลางคนน่ะเอารูปอีสันไปใส่คู่กันจั่งซี้นะ ว่าอีสันน่ะเป็นเมียจั่งซี้น่ะ เออ อย่าเฮ็ด เอ่อ เพราะว่าอีสันนั่นมันฟ้องร้องได้เด้ มันฟ้องร้องได้เด้ คลิปนี้เตือนซื่อๆเด้อ อันให้อันหน้าโปรไฟล์เจ้าของเราส่งมาให้เนี่ย เนี่ยเรา เอ่อ คู่กัน อ้ายเอาลงโปรไฟล์พู้นน่ะ โอดอย่า อย่าเฮ็ด อืม เตือนแล้วเด้ แล้วอีสันแคปหน้าจอแล้ว แคปหน้าจอแล้ว คัน คันยังเฮ็ดคือเก่า